ทำงานมาตั้งนานแต่ทำไมรู้สึกว่าการงานของเรามันไม่ก้าวหน้าเลย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเก่งหรือไม่เก่ง บริษัทดีหรือไม่ดี หรือว่าหัวหน้าสอนงานเราหรือเปล่า มันอยู่ที่ความคิดของเราค่ะ ถ้าเรามีกรอบคิดแบบที่เรียกว่า fixed mindset มันยากมากๆเลยนะคะ ที่เราจะประสบความสำเร็จ เพราะมันคือกรอบคิดแบบตายตัว และเราจะยึดติดกับสิ่งเดิมๆ แล้วก็ทำแต่สิ่งเดิมๆค่ะพลอยได้อ่านหนังสือของคาร์โล เอส ดเวกนะคะ นักจิตวิทยาชื่อดังจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด และพลอยก็ได้สรุปออกมาเป็น 3 ข้อนะคะ ใครที่อยากก้าวหน้าต้องไม่คิดแบบนี้ค่ะ ฉันไม่ใช่คนที่เก่ง ฉันไม่สามารถพัฒนาอะไรให้มันเก่งขึ้นได้ไปมากกว่านี้แล้ว ฉันทำได้แค่นี้แหละ เรียกได้ว่ามีความสุขมากๆเลยที่จะอยู่ใน comfort zone แล้วก็คิดว่าฉันจะอยู่ใน comfort zone ไปตลอดชีวิตเนี่ยแหละ คิดแบบนี้ไม่ได้นะคะ ข้อ 2 สิ่งที่ฉันเป็นอยู่มันดีอยู่แล้ว แต่ฉันแค่ไม่ได้รับความยุติธรรม คือโทษแต่คนอื่นอะไม่ได้มองมาถึงตัวเองเลย เช่นฉันไม่ใช่ลูกรักของหัวหน้าหรือเจ้านาย ฉันก็เลยไม่ได้ปรับขึ้นเงินเดือนหรือขึ้นเงินเดือนให้น้อยมาก แต่ไม่ได้มองย้อนกลับมาหาตัวเองเลยนะคะว่าตัวเองเนี่ยได้สร้างผลงานที่มันเป็นประโยชน์ให้กับองค์กรมากพอหรือยัง และข้อ 3 นะคะ ข้อสุดท้าย ฉันไม่จำเป็นต้องไปรับฟังคำติชมจากคนอื่น สิ่งที่ฉันเป็นอยู่เนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไร มันโอเคอยู่แล้วจริงๆคำติชมของคนอื่นนะคะ มันเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆ ถ้าเรารับฟังและก็ลงมือปรับปรุงในข้อเสียนั้นนะคะ เพื่อให้เราได้พัฒนาข้อเสียให้มันกลายเป็นข้อดี แล้วเราก็จะกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นได้เรื่อยๆค่ะ สิ่งสำคัญนะคะของการที่จะทำให้เราก้าวหน้ามากขึ้นได้เรื่อยๆ เราต้องไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะ ความสำเร็จของคนอื่น อย่าไปเอามาเป็นมาตรฐานของเรานะคะ มองแค่ตัวเราก็พอค่ะ เราจะต้องลงมือทำมันต่อไปเรื่อยๆ ห้ามหยุด ไม่ใช่วันนี้โอ้โหฉันเก่งขึ้นแล้ว ฉันพอแล้ว ไม่ได้ค่ะ เราต้องทำมันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการที่เราจะมีพลังในการทำให้มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ เราต้องมีกรอบคิดที่เรียกว่า growth mindset ซึ่งมันคืออะไร แล้วจะทำยังไงให้เรามีกรอบคิดแบบนี้ อย่าลืมติดตามชม HR Buddy EP หน้านะคะ